หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทีวีทั้งดีทั้งสนุกโดย ดาวคอฟฟี่ กาแฟดีจากที่ราบสูงโบลเว่น Star Infinity Cosme Drink ครบ 3 คุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน วงเงินกู้สูง ผ่อนสบาย โทร 1115 มหกรรมมีใช้ตอนแก่ด้วย LTF และ RMF 18-21 ธันวาคมนี้
อืม
มา
มา
มาเรียนรู้กันเรื่องบ้าน คือเมื่อวานนี้เนี่ยคุยไปเรื่องอะไร
เมื่อวานเราพูดถึงบ้านคือวิมานของใคร
ของเรา
ของเรา
<laughs> คือวิมานของใครแสดงว่าคนที่บ้านเป็นยังไงเนี่ย แหมจริง ๆ เลย
อ่ะเมื่อวานพูดไปถึงเรื่องการเตรียมพร้อมเรื่องเงินเรื่องทองนะว่าหลักการคิดเวลาอยากจะมีบ้านสักหลังนี่ต้องวางแผนการเงินยังไง
ครับ
อันนั้นว่าไปแล้วแต่มีของแถมมาให้อีกต่อเนื่องวันนี้ก็จะไปว่ากันด้วยเรื่องของ10ข้อผิดพลาดสำหรับมือใหม่
ยังไงฮะ
ที่คิดจะซื้อบ้านให้ระมัดระวัง
มือใหม่ที่คิดจะซื้อบ้านมักจะผิดพลาด10 ข้อนี้เหรอ
10 ข้อนี้
ต้องระวังเลยเหรอ
ต้องระวัง
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับในช่วงตรวจสอบอาการ
ครับไปช่วงสอบอาการครับ
ตรวจสอบอาการ สนับสนุนการสอบอาการโดย ดาวคอฟฟี่
ครับ
ทำไมผมจะมีที่อยู่อาศัยทำไมผมต้องทำผิดพลาด
คือนอกเหนือจากต้องวางแผนการเงินให้ดีแล้วเนี่ยพอดีผมก็ไปอ่านเจอในเว็บไซต์ของ
อย่างนี้บ่อยด้วยเหรอ ครับ
home
เออ
home.co.th
แน่นอนเป็นเว็บไซต์บ้านแน่นอน
เขาก็บอกใช่
ครับ ครับผม คงไม่ใช่ที่อื่น
เขาบอกว่ามี10ข้อผิดพลาดของการซื้อบ้านใหม่ เราก็เอามาแนะนำ
ครับผม
ติดเหมือนกันนะ ต้องหุบบ้าง
<laughs> มา โถ
ข้อแรกเลยนะฮะ อย่าให้ใจทำงานเกินสมอง
เอ้ยยังไง
ฟังแล้วงงๆไหม
อย่าให้ใจทำงานเกินสมอง
คือบอกว่าเวลาเรามีความอยากวอน
ครับ
เราก็มีวาดฝันไว้ว่าโอ้โหบ้านของเราหรือคอนโดที่เราจะไปอยู่หน้าตามันจะประมาณนี้อย่างนั้นอย่างนี้
เออ ต้องสวยต้องดีผสมโมร็อกโกปารีสเข้าไปร่วมกัน
โอ้ขนาดนั้นเลย
เออ บางคนคิดอย่างนี้
เป็นหัวมงกุฎท้ายมังกรเลยนะมีเก้าอี้หลุยไปตั้งกลางบ้านอะไรเงี้ย
เออ เออ นะฮะ กับเฟอร์นิเจอร์พวกไม้ <laughs> เออ เข้ากัน เออ
ทีนี้ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือพอมีภาพฝันแล้วเนี่ยก็จะเริ่มกระบวนการด้วยการไป search นะเดี๋ยวนี้มันโลก social network
ครับ โอ้โห ครับ
search หาดูโบชัวนู่นนี่แล้วก็ดูจากกระดาษพูดง่ายๆเพราะนั้นเขาบอกว่าอย่าให้
เออ
อะไรล่ะหัวใจเนี่ย
อืม
ทำงานเกินสมองก็คือให้คิดใคร่ครวญให้ดีนะว่าเฮ้ยอย่า
ทำ
เอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง
อืม
ว่าอยากมีอยากได้แบบเนี้ยแล้วบางทีก็ไม่คิดหน้าคิดหลัง
เอาก็อยากได้อะ
มันจะมีปัญหาผิดพลาดตามมา
คือจริงๆความอยากได้เนี่ยกับเงินเนี่ยมันต่างกัน
มีนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคุณแสบ
เออใช่ไหม
สมมติคุณจะแต่งงานไปเนี่ยอยู่กับภรรยา2คนเนี่ยอย่างมีลูกน้อยนี่ตอนนี้
ครับ เออ
3คนเนี่ย
โอเค
คุณแพลนเนี่ยอยู่กัน3คนเนี่ย
อืม
จะเอาพ่อแม่ไปอยู่ด้วยไหม
เอากตัญญูเอา
ถ้าไม่ได้คิดจะเอาไป ถ้าคิดจะเอาไปก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่คิดจะเอาไปจะซื้อบ้าน2ชั้นไว้ทำวิมานนะ
ก็ <laughs> ก็บ้านคือไม่มาเนี่ยแหมจริงๆเลย
อะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมคือเราคิดได้ฝันได้อะแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วมันพอเป็นปัญหาทีหลัง
เออ อืม ดูความเป็นจริงดูว่าเราใช้งานอะไรบ้างแล้วก็ดูว่าไอ้งบประมาณเป็นยังไงเมื่อวานพี่โก้บอกว่าอะไรนะคนที่จะซื้อบ้านเนี่ยควรมี ควรกู้บ้านกี่เท่าของรายได้
คือสูตรง่ายๆเนี่ยสูตรง่ายๆเนี่ยเขาบอกว่า5เท่าของรายได้ต่อปี
เออ
อันนี้สำหรับไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนไงรายได้อาจจะไม่สม่ำเสมอแต่เราพอรู้ว่ารายได้ต่อปีของเราเท่าไหร่อาจจะมีรูปเงินเดือนบ้างค่าจัดรายการบ้าง
ครับผม อืมเออเออ
ค่าไปเป็นพรีเซนเตอร์บ้างอะไรเงี้ยก็รวมๆรายได้ต่อปีเนี่ยไม่เกิน5เท่า
เออ ครับผม เออ
ถ้ารายได้ล้านหนึ่งก็ซื้อบ้านได้5ล้าน
ครับผมนะฮะไม่ต้องซื้อหลายหลังเกินไป
ประมาณ อีกสูตรหนึ่ง
เออ
<laughs> อีกสูตรหนึ่งก็ 60เท่าของเงินเดือนอันนี้กรณีเป็นมนุษย์เงินเดือน
ครับครับ ก็คูณได้ง่ายเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ความอยากมีอยากได้
ใช่
ให้ดูได้แต่ว่าอย่าให้มันเกินกับเม็ดเงินลงทุนของเรา
แล้วบางทีเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเวลาเราดูไอ้แผ่นโบชัวหรือใน เดี๋ยวนี้ก็
ครับ
animate กันเลยอะในเว็บไซต์เนี่ยนะว่าอู้หน้าตามันจะออกมาอย่างเงี้ย ให้ทำใจไหม
ทำไมอ่ะ
มันออกมาไม่เหมือนหรอก
เพราะส่วนใหญ่ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกจัดการหมดเลย Photoshop เอาประมาณนี้นะฮะ
ไปข้อ2อันนี้จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการเงินเมื่อวานไม่ได้พูดถึง
ครับผม อืม
คือพูดไปนิดนึงแต่ไม่ได้เดี๋ยวนี้มันมีเทคนิคไงคือเขาบอกอย่าติดกับดักผ่อนดาวน้อย
เอ้า
คือช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณแสบ
ก็ได้น้อย ครับ
ปัญหามันคือว่า supply มันเริ่มล้นโดยเฉพาะคอนโดเนี่ยนะ
อืม
มันขึ้นเต็มไปหมดแนวเส้นรถไฟฟ้าสายไหนสายไหนเนี่ย
ครับ
ทีนี้มันต้องแข่งขัน
เออ
ก็พยายามจะ launch แคมเปญโปรโมชั่นออกมาเราจะเห็นไอ้เด็กเป็นเหมือนโบกเข้าปั๊มน้ำมันอ่ะ
เออ
ยืนโบกธงอะไรผมว่าเป็นที่เดียวในโลกอะมั้ง
ประเทศไทยน่าจดกินเนสบุ๊กมากกับการที่เด็กโบกธงเข้าคอนโด
โบกเข้าให้เข้าไปชมโครงการเนี่ย
เออ
ทีนี้เวลาเข้าไปปื๊ดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสมมติราคา2ล้านสามารถผ่อนดาวได้นะคะล่าสุดเนี่ยเพิ่งมี SMS มาถึงผมเนี่ย
ว่า
ผ่อนเดือนละ999บาทผ่อนดาว2ปี
999 2 ปีไม่ถึง 24,000 ดีด้วยซ้ำ
ก็เดือนละพัน ผมนั่งคูณเฮ้ย 24,000 ผ่อนดาวได้ไงวะ แล้วราคาบ้านคือเท่าไหร่อ่ะ
เออเออ
240,000เหรอ
นี่ผ่อนดาวเป็น iPhone เลยนะ
โอ้
<laughs> ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคิดให้ดีไอ้เรื่องผ่อนดาวเนี่ยเพราะเอาเข้าจริงๆแล้วไอ้ที่เราบอกเราผ่อนดาวเนี่ย
เออ ครับ
มันดาวจริงๆเลยคือทิ้งฟาวไปเลยแล้วเวลาไปกู้เนี่ยก็คือเนี่ยตัวเลขไอ้2 ล้านสมมติมูลค่าบ้าน2 ล้านเนี่ย
อืม
ไอ้ผ่อนดาวเนี่ยความจริงไม่ได้เป็นโลเป็นพายเลย
อืม
แต่ไปทำให้โครงการเขามั่นใจว่ามีคนซื้อ
เพราะว่าจ่ายเงินไปแล้วเอออันนี้สำคัญเลยนะเพราะว่าหลายโครงการมักจะขึ้นโฆษณาอย่างนี้เลยผ่อนดาวน้อยเพียงเท่านี้เอาไม่ถึง 999
บางที่บอกย้ายเข้าบ้านได้เลยใช่ไหมย้ายเข้าคอนโดหิ้วกระเป๋าเข้าได้เลย
อ๋ออันนั้นนานมาแล้วอันนั้นคอนโดมันสร้างเสร็จแล้วไงตอนนี้คอนโดส่วนใหญ่สร้างไม่เสร็จนี่แล้ว พอไปจ่ายเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยลืมไปตอนกู้คือผ่อนดาวอ่ะ4,000 บาท แล้วไปกู้นี่โอ้โหบานตะไทยเลยนะฮะ
บานนะฮะดอก
สองโอ้โหผ่อนอีกทีนึงอ่ะประมาณเกือบ20,000อ่ะจากผ่อนดาว 4,000อ่ะ
คือ ตอนแรก
พอไปผ่อนจริงเนี่ย
คือเราต้องยอมรับนะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีหัวสมองเรื่องคิดเงินอยู่ในสมองอะ
เอา
คือ
เอา
ไม่ได้คิดเงินอยู่ในสมองอะสมมติเราบอกว่าอ้าวผ่อนดาวเมื่อกี้เท่าไหร่บอก
เออ
5,000
อ่า
หรือเมื่อกี้บอก999 บาท
ครับ
เราไปนึกเราไปแอสซูมเอาว่าอ๋อผ่อนดาวไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวพอกู้แบงก์ก็ผ่อน999 บาทไปเรื่อยๆ
จะบ้าเหรอ
ซึ่งนู่นน่ะ
แบงค์มันไม่ให้
ตายแล้วเกิดใหม่อะยังไม่ได้คอนโดเลย
เออ
นึกออกไหมคือจริงๆต้องกลับมาคิดใหม่ทันทีว่าเฮ้ยผ่อน999 บาท2 ปี 24,000 เฮ้ยดาวบ้าอะไร 24,000 ราคาบ้านมันจะเท่าไหร่สมมติ2
เออ
ล้านเนี่ยเท่ากับณวันที่คุณจะเริ่มสมมติโครงการเขาเสร็จ2
ครับ อืม
ปีนะ
อืม
แล้วต้องมีการโอนเนี่ยนะคุณต้องจ่ายเพิ่มอีกมหาศาลเลยนะ
ถูก
ทั้งราคาบ้านและไอ้
คือดาวมันนิดเดียวเองอ่ะจริงๆดาวเนี่ยถ้าเกิดว่าแค่24,000ของพี่โก้เนี่ยไม่รู้ว่าจะพอค่าส่วนกลางด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ย
ส่วนต่างเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น
เออ
คิดให้จงหนักนะอย่าติดกับดักผ่อนดาวน้อย
ครับผมอืม
ข้อ3อันนี้ก็สอนหลายๆคนก็คือบอกว่าอย่าคิดไปตายเอาดาบหน้า น้ำบ่อหน้าอาจจะไม่มีจริง
หมายความว่า
แล้วถ้าน้ำมันไม่มีหัวมันจะทิ่มบ่อ
<laughs> ระวังหัวทิ่มบ่อด้วยนะเออยังไงพี่
เพราะอะไรคือก็บอกว่า ไม่มีเงินเก็บ
อืม
แล้วก็บอกว่าไม่มีระเบียบวินัยทางการเงินคือมีได้เงินมากก็ใช้ไปแล้วพอคิดอยากจะซื้อโอ้โหสวยอะอยากได้อยากได้
ครับ เออ
ก็ไปหยิบยืมญาติโกโหติกาเพื่อนฝูงมา
นั่นไง นั่นไง
บอกขอเอามาดาวก่อนแล้วเดี๋ยวฉันผ่อนคืนแกทีหลังเงินดาวนะแค่เงินดาวมันยังจะเริ่มยืมเขาแล้วเนี่ยแล้วพอมัน
เออ เออ
ซื้อปั๊บอ้าวคราวนี้ทำเรื่องกู้เงินต้องผ่อน อีกใช่ไหม
เออ
ผ่อนไอ้เงินกู้แถมยังต้องผ่อนเงินดาวคืนเขาอีก
ครับ เออ
โอ้ละพ่อแล้วคราวนี้โอ้
เตือนไปทางญาติพี่น้องด้วย
อืม
<laughs> ถ้ารู้ว่าไม่มีเงินผ่อนดาวน์เนี่ยอย่าไปยืมมีปัญหากันนักต่อนักแล้ว
อืม แล้วลักษณะโครงการหลังๆเนี่ยนอกเหนือจากผ่อนดาวน้อยแล้วบางโครงการเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยยูผ่อนดาวน้อยก็จริงแต่สมมุติว่าพอมันจะมีแบบงวดใหญ่ๆบางงวดที่จะต้องเริ่มจ่ายเนี่ยนะฮะถึงจะผ่อนดาวนะแต่ว่าก็มีงวดแบบเหมือนแบบขั้นบันไดอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม ครับครับ
จาก 2,000 ไป 3,000 ไป 5,000 อะไรเงี้ยก็มีเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาเนี่ยพอเราช็อตหมุนเงินไม่ได้ก็เอาละวุ่นวายแล้วชีวิต
อ่า ซึ่งเงินดาวถ้าเกิดว่าผ่อนไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสัญญาเขาไม่ได้เขียนว่าจะคืนเงินดาวเนี่ยในการกู้ไม่ผ่านหรือว่าไม่ได้เนี่ยเขายึดเงินดาวหมดเลยนะ
ยึดเงินดาวหมดเลย
เออนี่ต้องระวังเลยนะ
ครับ
น้องผมคนนึงโดนมาละ
อ๋อเหรอ
เออจริงๆไปดาวไว้ คือผ่อนแค่5,000อะ ผ่อนแค่5,000พอเสร็จปุ๊บเฮ้ยลืมไปนี่ไม่คิดหน้าคิดหลังไง
กู้ไม่ผ่าน
ไม่ได้กู้ไม่ผ่านเพิ่งคิดได้อุ้ยตายแล้วฉันไม่มีตังค์
อ่ะ
กลับตัวทันกลับตัวทันแต่จะไปขอตังค์5,000คืนเขาไม่ให้แล้วนะครับ
อ๋อ
เออนะฮะ
ก็เสียของไป
เสียไปเสียไป
เสียเงินไม่เสียของ
ครับผมเออ
ข้อที่4เขาบอกอย่าเน้นของถูกเป็นหลักเพราะของดีราคาถูกไม่มีจริงในบนโลกใบนี้
เออ อ้าว
อันนี้ก็เรื่องของเรื่องก็คือว่าเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยนะเราบอกเฮ้ยเราคำนวณแล้วโหเม็ดเงินผมเนี่ยเงินเดือน 20,000 เอาตามสูตรพี่โก้นี่ก็เท่ากับผมมีรายได้เท่าไหร่ 240,000 ต่อปี
อ่า ครับผม
เอา5เท่าคูณก็ได้บ้านแค่1.2 ล้าน
อืม
1.2 ล้านผมก็โอ้ไกลก็เอ้าถ้าจะเอาบ้านราคาถูก1.2 ล้านก็เอ้า
อืม
นู่นลำลูกกาเลย ก็ไป
ห่างจากกรุงเทพเกือบ100
หรือถ้าจะ
โล
เอาคอนโดนี่โอ้โหแบริ่งยังซื้อไม่ได้นะตอนนี้1.2 ล้านนี่นู่นเลยฮะไป
ครับ เออเหรอ
ทะลุไปเกือบนู่นเลยสมุทรปราการนู่น
สมุทรปราการปูน ครับผม
ก็เพราะนั้น เราไปคิดว่าเอ้ยเอาของถูกก็ได้นะเพราะเราอยากได้ใช่ไหมแต่ว่าบางทีของถูกมันไม่ดีอ่ะ
อืม อืม เออ
มันสร้างแบบนะ
จริงจริง ผมเคยคุยกับผู้รับเหมา
อืม
เวลาจะสร้างบ้านจะสร้างตึกสร้างอะไรอย่างเงี้ยคือผมจะสร้างตึกใหญ่หน่อยนึง เขาจะถามก่อนเลยนะว่าคุณมีงบประมาณเท่าไหร่
อืม
เพราะว่ามันจะเอาไปทำเรื่องของว่าโครงสร้างเรื่องแค่ปูนเนี่ย
อืม
เกรดยังต่างกันเยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูให้ดีนะครับ
ถูก คือถ้าห้องราคา สมมุติเขาเสนอขายมาสมมติเป็นคอนโดแล้วแบบโอ้ขนาด40ตารางเมตรราคาแค่1.2
เออ อืม
ล้านเนี่ยอันนี้ชวนสงสัยแล้วเฮ้ยมันเป็นได้ไงวะ
เออ วัสดุดีไหม
วัสดุเป็นยังไง
เออ เออ
นั่งโถไปแล้วมันจะหัก
หลุดทุบหรือเปล่า
กลางอากาศไหม <laughs> อะไรเงี้ยนะ
หรือเวลาเราอยู่ในห้อง
ท่อน้ำแตกเงี้ยโอ
เออ เนอะ
้
เสียงมันกันได้ไหมเวลาทำอะไรกัน
เอ้ยเจ้า
<laughs> หมายถึงดูทีวีแหมจริงเลยเออนะ
อ๋อ มันนั้นต้องระมัดระวัง
ครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันมีถูกจริงก็ต้องไปดูว่าบริษัทของเขาเป็นยังไงเขาลดต้นทุนได้แค่ไหนอย่างไร
เดี๋ยว มี ข้อ 5นะเราไปได้แค่5ข้อละเบรกเนี้ย
ครับ เออ
<laughs> ข้อ5คืออย่าฝากความหวังไว้กับโครงการสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกในอนาคต
ครับ ยังไงอ่ะ
อันนี้คือ ส่วนใหญ่มีบทเรียนกับพวกบ้านจัดสรร
ครับ
คือโอเคไงงบน้อยก็บอกยอมไปอยู่ไกลแต่ว่าอยู่ไกลแล้วก็อยากได้โครงการที่มันดูดี
มีสระว่ายน้ำซาวน่าสปา
มีฟิตเนสมีคลับเฮาส์มีทะเลสาบอะไรก็ว่าไปนะ
โอ้โห เออของเราไหม
แล้วก็บางครั้งทั้งที่มันเราก็สังหรณ์
เออ
ลึกๆแล้วว่าเอ๊ะมันไกลมันไกลนะ
เออ
มันลึกด้วยนะ
ครับ
คือสังหรณ์ลึกๆเลยมันลึกนะ
ทั้งลึก
เปลี่ยวเหลือเกิน
ทั้งเส้นทางลึกทั้งในใจก็สังหรณ์ลึก
ในใจก็สังหรณ์ลึกๆแล้วเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีทางด่วนลงตรงนั้นตรงนี้
ครับ
ก็เชื่อเขา
เออ
เอานะมันดูดี
โอ้
ผ่านไป10 ปี
เออ
ทางด่วนมันมีแต่ตอมันไม่มา
ยิ่งแถวตรงวิภาวดีตอนนั้นที่เป็น้โฮปเวลนี่ไม่มาเลยนะ
โอ ใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้น ก็คิดให้ดีระมัดระวัง
คือเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์เขารู้ดีอยู่แล้วนะฮะว่าจิตใจของพวกเราต้องการอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะบอกอ้าวเดี๋ยวถนนเส้นนี้ตัดผ่านเดี๋ยวรถไฟฟ้าเส้นนี้จะมาถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
อีก10 ปีอ่ะ
จะมีรถรับส่งอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วจริงโอ้โหมอเตอร์ไซค์แว้นยังไม่มีเลย
20 ปีอ่ะ นะฮะ ทำไมไม่บอกว่าจะมีจรวดอีก100 ปีข้างหน้าเลย <laughs> อยู่ข้างๆขายกันขนาดนี้ครับผม
เอาไปได้แค่ 5 เรื่องไงเดี๋ยวพักก่อนเบรกนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเรื่องว่าด้วยเรื่องสัญญาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ความผิดพลาดยังมีอีกเยอะครับพักกันสักครู่ครับ
ครับ
หมอเงินหมอความ